โอ้ หนึ่งละตัวถังมันดีตีโตมันส่ำใดส่ำหนึ่งบ่สะดุ้งอะ ต้องไก่ที่ว่าตีสอบเก็บนี่ดิหรือว่าทุบหลังแบบจับจับ แบบสายสกิน แต่ว่าบางเทียนก็บ่ชัดเจนปานใดมันบ่ได้ขึ้นแบบโป๊ะหยุดโป๊ะหยุดไหม ปัญหา มันจั่งถือว่าแม่นแต่สำหรับมาตรฐานผมตัวนี้ก็บ่ปานใด แต่ถามว่า ตัวมาสู้มันนี่ ก็ต้องเอาตัวเก่งมาพอสมควรน่ะจั่งสู้มันได้ เป็นสายพันธุ์แนะนำ